จะมาหาข้อองค์ข้ออ้างนู่นนี่นั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องแล้วอืม
เออ เพราะเอาจริงนะถ้าตอนนั้นมันสงสัยกันทำไมไม่
มันก็ควรจะหาแล้วว่าใครเป็นคนทำสงสัยกันแล้วใน
ถูก ไม่ใช่รอมาแบบยี่สิบ
พี่น้องเนี่ยใครทำอะไรเงี้ยอืม
ยี่สิบปีแล้วค่อยมารู้สึกสำนึกผิดว่าเออฉันเองที่ฉันขี้ขลาดที่ฉันไม่กล้าทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืมมันแบบ มาคือมาพูดในจุดตอนที่ตัวเองไม่มีอะไรแล้วเข้าใจไหมถ้า
อืม มันทุเรศอ่ะ
เออถ้ามาพูดตอนนั้นไปก็สิ้นเรื่องแล้วอะไรเงี้ยมันช้าไปแล้วอ่ะอืมอืม
อืม
โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นการคลายปมเนาะของของพี่
อืม
ของน้องห้าอืมกับกับกับบ้านนี้ทีนี้ก็พอพระเอกฟังอย่างนี้ก็เดาทันทีแหละว่าเจ้าจริงคือเป็นคนที่น่าจะวางแผนทุกอย่างเพราะเหลือแค่สองคน
วางแผนหมดทุกอย่าง
ที่เหลือไปหมดแล้ว
ก็ใช่ไงห้าพี่น้องแต่เหมือนคนนี้ก็อยู่เข้าข้างเกาชงแล้วเกาชงก็ตายไปแล้วแล้วมันก็มีหลายๆอย่างหลายเหตุการณ์ที่บอกว่าเกาชงอ่ะเป็นคนดี
อืม อืม อืม
ที่ยอมเสียสละที่อยากจะได้หลิวยี่เจียถ้าจะเอาอ่ะเมื่อไหร่ก็ได้และเป็นคน
อืม อืม
initiate ว่าเฮ้ยเราควรจะทำลายมันทิ้งไหมแต่ทุกคนไม่ยอมก็เลยมีปัญหาการทะเลาะกัน
อืม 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 อืมอืม
เออ
แต่เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าทำไมหุบเขาผีประมุขถึงจะมาฆ่าพ่อแม่ของอาเวินได้ คือไม่แน่ใจว่าทำไมถึงมาฆ่าเออเพราะอะไรถึงมาฆ่าแล้วก็เอาอาเวินไปเลี้ยงต่อไปไปเลี้ยงไปเลี้ยงดู
เพราะอะไรใช่ไหม ถ้าคิดง่ายๆอ่ะสมมติว่าเขาคิดว่ามีหลิวยี่เจีย
มีหรือเจียหรือมีอะไรอยู่เงี้ย
สักอย่างและนางก็คงอยากได้นางก็เลยมาตามหาอย่างนี้ไหม
อืม อืม หรือว่าคิดว่าเป็นคนหรือว่าเป็นพวกกลุ่มเดียวกับคนที่มาถล่มหุบเขาผีแล้วรู้รู้ว่าไอ้บ้านนี้มาถล่มอะไรอย่างงี้ แบบพวกแก๊งฝั่งนั้นที่แบบทำให้หุบเขาผีวุ่นวายก็เลยมาจัดการอะไรอย่างงี้ไม่แน่ใจอ่ะทีนี้ก็อ่าก็เอาเวิร์นก็ตอนนี้ความทรงจำจะค่อยๆกลับมาแต่มันมันคงกลับมาทันทีไม่ได้เพราะมีตัว
ไม่รู้เหมือนกัน อืม
แกงลืมความทรงจำเป็นตัวเบรกอยู่ในความทรงจำหดหู่ตรงนั้นเนาะว่าไม่ให้จำได้อะไรเงี้ย
น้ำแกงลืม คืออาจจะกลับมาแล้วบางส่วน
ถ้าจำทันทีจะเป็นเหมือนกับผีงานศพ
อืม อาจจะบ้าไปเลย
เจมบ้าไปเลยอะไรเงี้ยอืมต้องอาจจะต้องค่อยๆรื้อขึ้นมาว่าจะเป็นยังไง โอเคแล้วก็แมงป่องก็โหส่งสายสืบไปทั่วสารทิศ ก็คือจนเจอพวกนี้แล้วก็เจอปุ๊บให้ฆ่าเลยนะ
อืม อืม
ไม่ได้เจอปุ๊บให้ตามตัวมานะ
แต่ก็คิดว่าแหมเขาก็รู้อยู่แล้วนะแต่ละคนฝีมือเป็นยังไงส่งใครมาก็ฆ่าไม่ได้หรอกต่อให้นางมาเองเผลอๆก็อาจจะไม่สำเร็จด้วยซ้ำเออ
อืม อืม อาจจะสู้ไม่สำเร็จ <laughs> ใช่ใช่อืมอืมเจ้าจริงถึงรู้สึกว่าไม่ไว้ใจลูกคนนี้ไงถึงรู้สึกแบบลูกคนนี้มาทำอะไรที่แบบบางทีเกินสิ่งที่ตัวเองต้องการถ้าจะไม่เกินสั่งอ่ะ
คือความสามารถเรื่องวรยุทธ์อะมีแต่จิตใจอะสมองเนี่ยไม่เฉลียวฉลาดมากพอ
อืม อืมอืมอืมวางแผนไม่รอบคอบพอ
มีแต่อารมณ์เอออารมณ์ร้อนอยากจะทำอะไรก็ทำเลยไม่คิดให้ดีก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม ก็เลยยังไว้ใจลูกไม่เต็มร้อย
จริงๆมันเหมือนดาบสองคมนะคนเราเนี่ยถ้ามีฝีมือแต่ไม่เฉลียวฉลาดอะวันหนึงอาจจะตกในที่นั่งลำบากได้นะ
อืม อืม อืม
อืม
แต่ชอบงานนี้คือกูเสียงฉันเก่งนะจ๊ะกู้เสียงฉันนะ
สงสาร
สาวเดียวเธอ
แต่นางเออตีลงกงตีลังกาใช้มีดสั้นอันเดียวสู้คนผู้ชายได้ตั้งหลายคน แต่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายนางจะไปเข้าใจกับแฟนนางได้ยังไงนะ
อืมอืมอืม
เพราะเหมือนกับพอเริ่มเข้าใจแล้วว่าด้วยความที่ว่าประสบการณ์เติบโตอ่ะ
ก็เหมือนกับว่ามันว่าเป็นเป็นเหตุผลเดียวกับอเวิร์นกับอาชีนะถ้าสมมติว่า
อืม
อเวิร์นก็ไม่อยากตัวเองไม่อยากบอกตัวเองเป็นหุบเขาผีเพราะไม่อยากให้อาชีมาเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นฝ่ายมารแต่ว่าก็เหตุผลเดียวกันแหละแต่กู้เซียงพอรู้ว่าเป็นหุบเขาผีอ่ะก็โดนไอ้ฝั่ง
อืม
เอ่อไอ้อะไรนะเว่ยหนิงอ่ะไม่โอเคอีกอืม
แอนตี้
แอนตี้อีกอืมพอกันฉันว่า ปวดหัว โอเคครับผมอ่ะว่าเข้าไปดูกันต่อใน อี พี ยี่สิบสาม นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับนี่ก็เป็น recap อี พี ยี่สิบสอง นะครับผมก็ถ้าเห็น
ค่ะ
recap นี้แล้วเนี่ยก็มี react นะครับไปดูใน Facebook นะครับไปดูกันได้นะครับผมโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับเจอกันใหม่
ค่ะ
อี พี หน้าครับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
บายค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับกับช่อง ATH Channel นะครับผมถ้าอยากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพราะรู้ไหมครับว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนดูเนี่ยยังไม่ได้ subscribe ให้พวกเราเลยช่วย subscribe ให้พวกเรานิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบติดตามได้สี่ช่องทางนะ YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับหรือจะดูคลิปอื่นๆต่อไปข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันอีกครั้งวันนี้ไปก่อนนะครับ
Facebook ค่ะ